ฉันน้ำอุ่น ไม่ออกพอออกเรียกอายุยืนก็พยายามกินน้ำอุ่นทีละ บริหารกายโดยการทำงาน จับนั่นบายนี่ก็ก็แก๊กแก๊กไป จึงว่า พักฟื้นร่างกายมาก็ ปีกว่าแล้วเนาะ แต่ก่อนบ่อยากไปเห็นอิหยังแล้วมันเจ็บมันปวด ไปเห็นย้านทำใจลำบาก ไปเห็นแล้วก็สิเฮ็ดบ่ได้นั่นนะ บาดนี้ฝืนมัน บ่เฮ็ดหยังมาเป็นปีมันก็ คือจั่งบ่ดีขึ้นปานใด เอามันเบิ่งก่อนน้าวะ ไปเตรียมงานอยู่วัดถ้ำแสงเพชร ครูบาอาจารย์หมู่คณะก็หลายรูปหลายท่านก็ได้เว้าได้คุยกัน มีกำลังใจกำลังกายก็เพิ่มขึ้น ย่าง บายนั่นจับนี่นำเพิ่นก็คือจั่งพออยู่ จึงว่ากลับมาวัด มาพากันเตรียมงาน ถ้ามันเจ็บแรงๆบ่ไหวก็ พักจักหน่อยนะ มาพิจารณาเบิ่งคือจั่งมัน มีแนวโน้มไปทางดีขึ้นพัฒนาไปทางดีขึ้นนะ แต่ก่อนถ้ามันได้เจ็บแล้วมัน จมลงไปสามมื้อสี่มื้อพู้นนะ ไปเริ่มต้นมาใหม่ คุมื้อนี้เจ็บแล้วก็คือจั่ง ได้พักได้หยังคือจั่ง อาการเจ็บนั่นก็ทุเลาเบาไปจั่งซี้นะ ก็เลยว่ามันพัฒนาไปทางดีขึ้นตั่ว <clears throat> เบิ่งมันน่ะ เรานี่ล่ะเป็นหมอ เป็นหมอเบิ่งเจ้าของไปนำนะ แต่ก่อน ไปรับอาหารอยู่โต๊ะนี่ ถ้าวัดใดโต๊ะอาหารกับ โรงฉันเพิ่นอยู่ไกลกันแหน่นี่ มือข้างซ้ายอุ้มบาตรมาบ่ฮอดนะ ต้องเอาข้างขวาไปอุ้มช่วยนะ ถ้าฝืน อุ้มมาด้วยข้างซ้ายข้างเดียวนั้นบาตรร่วงแท้นะ นั่นไปอยู่หนองกระโพงก็จัง เออ มาฮอดหม้องฉันอยู่ อ้าว ค่อยพัฒนาไปทางดีขึ้นตั่วนี่ว่า มื้อนี้บริหารอยู่เรื่อย เขาซื้อลูกบอลน้อยน้อยมาให้กำบริหารเส้นเอ็นไปนะ เบิ่งมันนั่นน่ะ เราสิฝากความหวังไว้แต่กับยาอย่างเดียวก็บ่ได้เดะ คือบางคนบางท่านนี่ ไตพังไวญ้อนอิหยัง เป็น เป็นโรคเบาหวาน เพิ่นก็กินยาอยู่ แต่เพิ่นบ่ค่อยคะลำของนั่นนะ บ่ค่อยคะลำของกิน เพิ่นว่าเพิ่นกินยาอยู่จั่งซี้นะ ไตก็เลยทำงานสองเท่าติล่ะบาด สู้กับเบาหวานก็สู้อยู่แล้ว สู้กับอาหารที่กินเข้าไป เป็นแสลงโรคแล้วก็คักอยู่แล้ว ก็เลยหนัก ไตมันก็เลยเสียเร็วนะ กินยานำ แล้วก็ระวังเรื่องอาหารไปนำนะ ดูแลเจ้าของยาดีปานใด หมอดีปานใดก็ให้ซะจักยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เราต้องดูแลตัวเรานะ ดูแลการนอน การทำงาน ดูแลการกิน ทุกอย่างนั่นแหละ นี่คือการดูแลสุขภาพกาย สุขภาพกายดี สุขภาพจิตมันก็ดีนะ จั่งว่าเราเฮ็ดงานไป หนักก็บ่ว่า เบาก็บ่ว่า คนน้อยคนหลายก็บ่ว่า แม่นคนสิน้อยสิหลายเราก็เฮ็ดได้ส่ำแรงเรานั่นล่ะ บ่แม่นว่าคนหลายเราสิเฮ็ดได้เกินแรงเจ้าของหรอก เราก็เฮ็ดส่ำแรงเรานั่นล่ะนะ เพียงแต่ว่าการงานมันก็สิกินเวลายืดไปอีกหลายวันกว่าคนหลายจั่งซี้นะ เฮ็ดให้มันมีความสุขกับการทำงาน คือกันกับเราจัดเตรียมสถานที่รองรับผู้มาประพฤติปฏิบัตินี่ล่ะ อย่าสิไปถามว่าคนสิมาหลายบ่ ไผสิไปตอบได้ เหตุการณ์มันบ่ทันได้ปรากฏขึ้น ถ้าไปตอบมันก็เหมือนกับกล่าวโวหารตาบอดกล่าวโวหารของคนบ่ เราคาดการณ์บ่ได้เด้ แต่ว่าสิ่งที่เราเฮ็ดก็คือเราเตรียมไว้ บ่ประมาทนะ เฮาเตรียมเฮาก็ได้เฮาเด้ บ่ได้ผู้เพิ่นมาเด้ ผู้เพิ่นมา แต่เพิ่นประพฤติปฏิบัติ เฮ็ดนำข้อวัดปฏิบัติเพิ่นก็ได้ ได้คุณงามความดี ได้ข้อวัดปฏิบัติ เข้าหากายหาใจของใครของเรานะ บ่แม่นว่ามาปฏิบัติธรรมแล้วมันสิได้อ่อนโตนโลดเด้ คือกันกับไปใส่ไส้จั่งซี้แหล้ว ห่วย เขาตรวจเขาเช็คคือหยังตั๋วไส้ก่อนจะไปใส่ ง่ามันดีบ่ ก้นมันดีบ่ ปากมันดีบ่ มันพร้อมเบิดเพิ่นเด้ บัดจั่งเอาไปใส่ไส้ ปลามันเข้ามันก็ออกบ่ได้ แต่ใส่ก้นหัวแล้ว โอ้ย <laughs> พออยากเหยียบทิ่มพู้นแหล้วนะ เข้าไปมันก็ออกเบิด ม่วนเล่นน้ำอยู่นั่นแหล้วนะ ผู้มาปฏิบัติคือกันก็ให้เราเข้าใจว่าเรื่องของการมาปฏิบัติคือการมาพัฒนาฝึกตนเองนะ บ่แม่นธรรมดาปานใดเด้ บ่แม่นว่าไปแล้วมันสิได้บุญโลดเด้ ก็ต้องถามเรานำว่า เฮาเฮ็ดจั่งใดมันจั่งสิเป็นบุญเกิดขึ้นนั่นนะ ของบุญมันบ่แม่นเรื่องของวัตถุเนาะ เรื่องของวัตถุนั่นมันเป็นสิ่งที่จะประกอบให้เกิดบุญนะ เฮาให้ทานก็ชนะความตระหนี่ขี้เหนียวนะ ซี้ล่ะเป็นต้นนะ นี่ก็ถือว่าเฮาให้ทานเด้นี่ ให้ทานเวลาส่วนตัวเจ้าของ ให้ทานกำลังกาย บำเพ็ญสาธารณกุศล บำเพ็ญสาธารณประโยชน์ เฮ็ดส่วนรวมนะ คนสิสละจากงาน จากหน้าที่เจ้าของ จากเวลาเจ้าของ ของส่วนตัวเฮา มาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ได้ บ่แม่นธรรมดาเด้ ขนาดในหมู่บ้าน หมู่บ้านหนึ่งนี่ ที่คนที่มีจิตเป็นสาธารณะ บำเพ็ญทำความสะอาดถนน เฮ็ดคลองยกร่องในถนนในหมู่บ้าน มันก็หายากแล้วเด้นะ ผู้มีจิตบำเพ็ญสาธารณกุศลนี่มัน มันหายาก มันเริ่มน้อยลงไปเรื่อย คนบ่มีเวลาสิมาคิดเป็นส่วนรวม มีแต่คิดเป็นส่วนโตเบิดนะ อันยามสี่ปีแล้วจะเห็นฮอดที่หนึ่งเนาะ พ่อดอนเนาะ โอ้ย รถแล่นประกาศโป้งโป้งนั่นแหละ <laughs> จักสิว่าจั่งใด กูเห็นมึงอยู่สี่ปีก่อน <laughs> อยากบอกจั่งซั้นอยู่เนาะ <laughs> มึงคือสิบอกคือแท้ว่าซั่นดอก เออ เลือกเข้าไปแล้วจักหายไปไสแล้วบาดนี้ พระเจ้าพระสงฆ์คือกันล่ะ ไปซอยงาน ยังว่าไปซอยงาน ซอยงานเตรียมงานก็ทำความสะอาด อันใดพระเณรเฮ็ดได้ก็เฮ็ดซอยกัน ยามถึงเวลากิจกรรมเข้าสู่งานแล้วก็ร่วมทำวัดร่วมนั่งฟังเทศน์ร่วมนั่งสมาธิและพัฒนาไปอย่างซั่นเด้ มันจั่งสิเกิดบุญเกิดกุศล มา มาเฮ็ด เฮ็ดให้ใจมันเป็นบุญ เฮ็ดให้ใจมันสบาย มาลองเบิ่งติล่ะผู้ใดบ่เคยมาเฮ็ดมาทำเนาะ นี่ว่าพอดอนก็ถามเราไปเฮ็ดอีหยังเด้ออยู่วัดคู่มื้อเสีย ห่วยไปเบิ่งเอาเองล่ะว่าบ่จักสิตอบคือกัน <laughs> เขาก็สิเบิ่งเฮาคือกันล่ะเขาเจ้าเฮ็ดอีหยังอยู่วัดคู่มื้อนะ จักสิว่าจั่งใดเนาะ เดี๋ยวมาทำความสะอาดกันอยู่คู่มื้อน่ะ ผู้เขาอยู่หม้องสกปรก ผู้เขาอยู่บ่เคยเตรียมเคยทำเคยเขาก็สิว่าเฮ็ดเกินไป บัดผู้เพิ่นเห็นมันสะอาดนี่บ่พระเพิ่นมา โอ้ พัฒนาหลายเนาะ เฮาบ่ได้เอาเงินแสนเงินล้านมาพัฒนาเดะ เฮาเอาการพัฒนาสิ่งที่เฮามีอยู่คือตกแต่งให้มันสะอาดสะอาดนะ แต่วัดเฮาก็เฮ็ดตามข้อวัดปฏิบัติของพ่อแม่ครูอาจารย์วัดหนองประพงนะ เฮ็ดนำเพิ่นเห็นบ่ บุญกฐินผ้าป่าเพิ่นบ่พาประกาศยอดเฮาก็บ่ประกาศ ครูบาอาจารย์กำชับหนักหนาเด้ มีเฟซมีไลน์ก็อย่าไปหาลงเลขบัญชีรับบริจาคนำเขาเด้ สายหนองประพงเฮา เฮาก็ถือปฏิบัติบ่มีเด้วัดป่าโนนจิก แม้แต่ลูกศิษย์ลูกหาเฮ็ดป้ายโฆษณางานปฏิบัติธรรมมา เพิ่นก็เคยเฮ็ดเพิ่นก็ใส่หมายเลขธนาคารนำ โอ้เอาออกเด้อนี่วะ <laughs> อย่าฝ่าไปโพสต์เอาออกว่ามันมันบ่งามมันบ่ควรน่ะนะ เขาตั้งใจปานนั้นเด้ ผู้มากินมาทานผู้มาเสียสละก็มาด้วยความตั้งจิตตั้งใจเต็มใจให้น่ะนะ เฮาฝึกให้ญาติให้โยมเป็นผู้ปิดทองหลังพระนะ ให้เห็นคุณงามความดีเจ้าของธรรม ได้ให้มันทำคุณงามความดีให้มันสม่ำเสมอ บ่แม่นว่าทำความดีเสียสละบริจาคแล้วคนบ่เห็นบ่ฮู้มันสิบ่แม่นบุญบ่แม่นเด้ เป็นทำดีอยู่ไสก็ดีเบิดนั่นล่ะหลวงปู่ชาเพิ่นว่าเฮ็ดความดีอยู่ในป่าผู้เดียวมันก็ดีเฮ็ดความดีอยู่ในเมืองในที่ชุมชนคนหลายๆเฮ็ดนั่นก็ดีแต่เฮ็ดความดีอยู่ไสดีเบิดเฮ็ดความชั่วคือกันเฮ็ดอยู่ผู้เดียวในป่าคนบ่เห็นมันก็ชั่วแต่เฮ็ดความชั่วเฮ็ดอยู่ในเมืองในตลาดเฮ็ดความชั่วคนหลายๆมันก็ชั่วคือกันนั่นนะอยู่นำไผทำไผได้ได้ของม่วนมื้อนี้นะจังมาสัมผัสเบิ่งเนาะพ่อดอนเนาะว่าเฮ็ดอีหยังอยู่วัดนี่เฮ็ดแล้วมันงามปานใดเนาะ เห็นว่าครูบาอาจารย์เพิ่นมาเห็นโอ้ เฮ็ด คัก เขาบ่ได้เตรียมงานที่ว่าเสียเงินแสนเงินล้านของเขาดอก บ่ได้ไปโฆษณาประชาสัมพันธ์ลง คิว อาร์ Code ลงเลขบัญชี เลข เพื่อให้เขาบริจาคเขาบ่เอาจังซั่นนะ แม้แต่โยมบางคนบางท่าน บริจาคแล้วอยากเอาสลิปเงินไปโพสต์ไปนี่เฮาก็ยังบ่อยาก บ่บ่ยินดีนำบรรดา บ่มักอวดมักอ้างนะ เพิ่นจังว่าภิกษุผู้อวดอ้างเอกลาภอวดโอ้อวดอ้างว่าเจ้าของมีทรัพย์มีผู้บริจาคมีเงินมีวัดเจริญจังซั่นจังซี่ ภิกษุผู้อวดอ้างเอกลาภเหมือนกับ มาตุคามเปิดของลับกลางตลาดว่าซั่นเด้พระพุทธเจ้าเพิ่นว่าจั่งซั้นเด้ เฮาพยายามหนีจากมันนะบ่แม่นไปคลุกคลีอยู่กับมัน คือคนทั้งหลายเห็นงูพิษ งูเห่าจังซี่ หนีจากมันมานะอย่าไปใกล้มัน ย้านพิษมันหามันกัดมันฉกเอามันก็สิถึงแก่ชีวิตนะนะ บ่แม่นย้านงู ย้านงูเห่าไปเห็นงูเห่าอยู่ปลายนา มั่งมาเอาบักจกเอาเสียมอยู่เถียงสิไปล่ำงูเห่าย้านมันกัดบ่แม่นจังซั่นเด้เห็นบ่ เห็นบ่สกอนพอดอนบ่ได้เห็นงูบ่ได้เห็นขี้เข็บเห็นแมงป่องบ่ได้เด้ ขามันย้านมันกัดเอาโอ้ยขาน้อยแพ้ขาน้อยแพ้ มาแต่หลวงพ่อว่าโอ้มันก็ของเฮาไปส่วนมันมันก็ยังได้กัดมัน ไปกำไม้แกะกาบไม้เว้นก็ได้กัดมัน มันย้านขึ้นยังย้านคน เอาส่วนมันหนีไปถ้าย้านมันกัดส่วนมันหนีไปไกลๆ คุมื้อบ่ค่อยได้ยินข่าวว่าแมงป่องกัดจักเทื่อเนาะ หลายปีแล้วเนาะ นั่นน่ะมันเป็นจังซั่นเด้ ให้เราลองพิจารณาดีๆนะ เฮ็ดอันใดมันก็ได้จังซั่น ปล่อยมันไปนะ ส่วนมันไปไกลๆเอาบักจกเอากาบไม้ส่วนโยนไปไกลๆมันก็หนีแล้วนะ บ่ว่าหยังเนี่ยมันย้านได้ย้านกลิ่นของคนนี่สัตว์สาวาสิ่ง จึงว่าระมัดระวังดีๆ ซอยกัน ช่วงนี้เฮาว่าสิเฮ็ดเตรียมงานให้มันทัน ก่อนโรงงานวัดป่าศรีมงคล นะ จักมันสิได้ส่ำใดล่ะนะ เฮ็ดไปเฮ็ดตามแรงเฮามีนั่นน่ะเมื่อยก็พักนะ ช่วงนี้ผู้ใดอยาก ประกอบบำเพ็ญสาธารณกุศล มามาซอยกันได้ยินบอกเทศไปตั้ง ทุกเช้าช่วงผู้ใดสาฟังเทศยามแลง ก็อาจสิงดแหน่เทศแหน่ตอนเย็นนะ เป็นหยังที่ญาติโยมเฮ็ดงานเมื่อย เฮาก็เฮ็ดงานนำกันก็เอ้ยเปลี่ยนบรรยากาศไปนำ สับเปลี่ยนกันไปนำนะ สองสามมื้อจังสิมาเทศสองสามมื้อเทศจังซี้หรือว่าสิเทศหรือสิพักช่วงแลงแต่ว่ายามเช้านี่ก็เอา ทุกเช้านะก่อนกินคันถ้าบ่เทศไม่ออกก็กินข้าวบ่แซ่บเพิ่นว่า <laughs> โอ้ย เน็ตบ่มา ไฟบ่มา หลวงพ่อบ่ได้เทศน์ยามเช้าซ้ำ กินข้าวก็บ่แซ่บ บ่ทนเอาน้ำรองลง บ่ได้ฟังเทศน์ซะก่อนกินข้าว อาหารกาย เห็นบ่หลวงพ่อกัลยาโณเพิ่นว่า อาหารกายคือข้าวน้ำท่ำปลาเฮากินเข้าไป อาหารใจมันสำคัญนะ หลวงปู่ชาเพิ่นเทศน์ไว้ อาหารใจ เห็นบ่นี่ เฮาฟังอาหารใจ เฮาอาจสิอ่อนเพลีย เมื่อยล้า อ่อนแอ มีอุปสรรค มีปัญหาชีวิต ได้มาฟังจิตใจมันก็ปลดปล่อยจางคายออก ปลอดโปร่งหายใจโล่งตัว ฟังเอาดีๆเลยธรรมะ บ่แม่นฟังผ่านถิ่มไป เป็นหูกระทะ เป็นตาไม้ไผ่ซื่อบ่แม่นเด้ ฟังเอามาให้เจ้าของคิดไปนำ แล้วก็ให้มันสำบายอกสำบายใจ เว้าให้สำบายอกสำบายใจ เว้าอยากให้หนีออกจากความทุกข์ความลำบาก ตั้งใจเด้ เว้าอยู่คู่มื้อนี่ เอ้า เว้าให้ฟัง